สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหนังสือภาษาพาทีบทที่ 7 นะคะ ตอนเพื่อนรักเพื่อนเล่น เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือแล้วก็มาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า อาบน้ำ สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้าห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊ก กรุ้งกริ้ง ดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบก ใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบก ใบบัว กำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้างไปอาบน้ำ ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว คูเข่าลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบก ใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบก ใบบัว อาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข